ครับสวัสดีครับวันนี้ผมพราหมณ์ช้างมหายาลาจะมาขอแนะนำวัตถุมงคลของพราหมณ์ช้างมหายาลานะครับตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับจนมาเป็นถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ รุ่นแรกเลยนะครับผมจะให้ได้ชมนะครับ ศิวลึงนี้เป็นศิวลึงพระศิวะนะครับทำจาก นะครับหินอ่อนแต่เป็นหินสีดำนะครับแต่เป็นหินอ่อนนะครับรุ่นแรกนะครับ บางคนก็เอาไปเลี่ยมใส่คอนะครับที่มหาพระวิหารของพราหมณ์ช้างตอนนี้ก็เหลือสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าพราหมณ์ช้างนี้จะทำวัตถุมงคลออกมาน้อยมากนะครับ อย่างชุดนี้รุ่นแรกก็ทำมา 99 องค์เท่านั้นนะครับ เหลือแค่ในมูลนิธิ 1 องค์นะครับ ราคาตอนนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นลูกศิษย์พราหมณ์ช้างนะครับราคาตอนนี้ เขาว่ากันว่าคนมาตามหานะครับประสบการณ์เยอะเหลือเกินทั้งรถคว่ำ นะครับไม่ตายโหงนะครับ อุบัติเหตุรถก๊อปปี้ไม่ตายนะครับ แล้วก็ ไปโดน เกี่ยวกับเรื่องตีรันฟันแทงนะครับก็ชีวิตมานะครับ แล้วก็จะมาหาวัตถุมงคลอันนี้นะครับสีเหลืองพระศิวะนี่ไม่มีแล้วครับว่ากันว่า อยู่กันที่ 5,000 ถึง 60,000 เชียวนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นนะครับลูกประคำหยกนะครับ ลูกประคำหยกเช่นนี้นะครับ รุ่นแรกนะครับเป็นหยกแท้ จากอินเดียครับ เป็น ขนาดใหญ่นะครับมีเม็ดใหญ่และเม็ดเล็กนะครับพวงเล็กก็จะเป็น อันนี้ครับ นะครับ ประคำหยกนี้นะครับจะดี นะครับครอบจักรวาล เป็นทั้งค้าขาย โชคลาภ นะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับการทำสมาธิ สำหรับคนที่สมาธิสั้น ส่วนใหญ่ก็จะไปนั่ง นับลูกประคำนะครับ ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดแรกๆของพราหมณ์ช้างนะครับ ราคาหลักหมื่นขึ้นไปหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นชุดรุ่นที่สองนะครับ รุ่นที่สองเป็นล็อกเก็ตนะครับอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับล็อกเก็ตพราหมณ์ช้าง นะครับ ด้านหลังจะต้องมียันนะครับ มีขนาดหลายขนาดนะครับ ขนาดที่พราหมณ์ช้างให้เห็นอยู่เนี่ย จะเป็นขนาดใหญ่หน่อยนะครับขนาดใหญ่หน่อย และจะมีขนาด เล็กลงมานะครับ ขนาดไซส์นี้ แล้วก็ไซส์เล็กนี่คือเล็กที่สุดใหญ่กลางเล็ก นะครับทุกอย่างนี้นะครับต้องมียันพราหมณ์ช้างอยู่ด้านหลังนี้นะครับ รุ่นสองนะครับ รุ่นสองนี่ พุทธคุณนะครับสำหรับคนมีร่างมีองค์เสริมบารมีดีครับ นักเมตตาหาผู้ใหญ่ค้าขายเป็นเลิศ นะครับ อยู่ยงคงกระพันครับ เรียกว่าเด่นไปทุกทางนะครับ รุ่นสองนะครับจริงๆแล้วมีรุ่นแรกแต่รุ่นแรกเนี่ยของพ่อพราหมณ์นี่หมดแล้วไม่มีนะครับที่นี่น่าเสียดายตอนนั้นก็ไม่นึกว่าจะดังขนาดนี้ นะครับรุ่นสองนี่ก็ ราคาอยู่ที่ 50,000ถ้ารุ่นแรกก็น่าจะเกือบแสนแล้วจะเป็นดอกใหญ่เลยนะครับตะกรุดหน้าผากหนังเสือครับ ทั้ง ห้อยตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ทั้งเป็นห้อยสองห่วงมีหนึ่งห่วงกับสองห่วงนะครับมีทั้งสีทอง นะครับ กับ สีเงิน ที่ลงเงินแท้เลยนะครับ ตะกรุดนี้เป็นรุ่นสองรุ่นแรกจะเป็นดอกใหญ่หน่อยนะครับซึ่งไม่มีแล้ว นะครับ ตะกรุดนี้ ขอเล่าสั้นๆนะครับตะกรุดเนี่ยนะครับ เมื่อ ไม่กี่วันนี้ ก็มี เด็กนักเรียนอาชีวะ นะครับ ไม่ขอบอกโรงเรียน นะครับได้ คุณแม่เขานะครับได้เอาวัตถุมงคลของพ่อพราหมณ์ช้างและผักเสือนี้ ให้ลูกไว้ แล้วก็ ไปเกิด การตีกันขึ้นมายกพวกตีกันเขาไม่รู้เรื่องด้วยนะครับ แล้วก็โดน คู่อริอีกโรงเรียนหนึ่งเอาปืนขึ้นมายิงจ่อยิงเลยนะครับ3 นัด ไม่ออก แชะแชะแชะไม่ออก นะครับแล้วก็วิ่งหนีมาพออีกวันหนึ่งก็ไปบอกแม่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  ได้ตะกรุดที่ไหนมา ผมรอดตายมาได้เนี่ยตะกรุดเนี่ยผมแฝงอยู่อันเดียวตะกรุดเนี่ยไปหาอาจารย์ให้ผมหน่อยเขาเห็นมาหาผมบอกว่าพราหมณ์ช้าง ตะกรุดมีอีกไหม ขอเหมาหมดเลย จะไปให้เพื่อนๆ ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ที่เขาต้องกลับตอนเย็นต้องกลับจากบ้านเนี่ยไม่รู้เดี๋ยวที่โดนลูกหลงบอกไม่มีแล้ว วัตถุมงคลของพ่อพราหมณ์ช้างมหายาลาส่วนใหญ่จะทำแค่99ดอกนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับจะเหลือนี่ก็เหลือ รุ่น2เนี้ยนะครับเหลือแค่ไม่กี่ดอกนะครับไม่ถึง10ดอกด้วยซ้ำก็ต้อง เก็บเอาไว้รุ่น2นี้นะครับ ราคาขึ้นไปถึง 50,000 แล้ว แต่รุ่นแรกนี่เป็นแสนแล้วครับไม่มีของเลือกที่ มหาวิหารนี้ก็ไม่มีครับ ต่อไปนี่นะครับเป็นผ้ายันพราหมณ์ช้างนะครับยันนี้นะครับใครเอาไป ติดในกระเป๋าเงินนะครับอย่างพระพิฆเนศนะครับอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดหน่อยข้างหลังนะครับ หลังนี้ นะครับจะเป็นยันที่พระพราหมณ์เขียนไว้ จะมีทั้ง นะครับ พิฆเนศน้อยและยันนะครับยัน ครอบมหาจักรวาลนะครับ ใครที่ได้นะครับผ้ายันพราหมณ์ช้างไป นะครับและเก็บไว้ในกระเป๋าเงินก็ดี เก็บไว้ใน แม่ค้าเขาชอบเก็บในกระเป๋าเงินหรือเป็นถังเงินเนี่ย ทั้งแม่ค้าวงเวียนใหญ่ท่าพระ นะครับท่าพระจันทร์ ประตูน้ำได้ของพราหมณ์ช้างไปติดใจ บอกว่าเอ๊ะพราหมณ์ช้างมีอีกไหมทำอีกไหม จะขอ เช่า ไม่มีนะครับเพราะพราหมณ์ช้างนี้นะครับพยัญที่ทำมา199ชุดเอง นะครับ เหลืออีกไม่กี่ผืนนะครับเหลืออีกไม่กี่ผืน ไม่ถึง10ผืนด้วยซ้ำนะครับ แน่ตอนนี้มาถึงนะครับมาถึง ของ รักของห่วงเลยเป็นพระพิฆเนศรุ่นแรก อาจจะสลับกันไปสลับกันมานิดนึงนะครับเดี๋ยวเพิ่งงงแต่ว่าอยากจะให้ มาดูแล้ว มีการแตกต่างมีการ ได้เห็นชัดของ วัตถุมงคลนะครับรุ่นแรก นะครับรุ่นแรกของพราหมณ์ช้างเป็นรูปหล่อนะครับหรือจะมีเหรียญนะครับรุ่นแรก รูปหล่อรุ่นแรกพระพิฆเนศนะครับข้างหลังก็มีผ้ายันสีแดงนี้นะครับ อันนี้ก็มีประสบการณ์ นะครับ คนที่เอาไปนี่ รถไปก๊อปปี้ นะครับเป็นผู้หญิง รถไปก๊อปปี้รถแจ๊สเนี่ยนะครับไปก๊อปปี้ นะแล้วเขาก็รอดตายรถแจ๊สนี่ก็ต้องขายทิ้งเลย พูดแค่นี้นะครับ นี่เป็นรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งนี้หาไม่ได้แล้วรุ่นหนึ่งของพราหมณ์ช้างนี่หาไม่ได้แล้ว ราคาก็อยู่ที่5,000 ถึง 60,000นะครับหาไม่ได้แล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ต้องรีบอีกแล้วเหลือแค่รุ่นสุดท้ายเท่านั้นที่มี อยู่ตอนนี้ให้เราได้มา พูดถึงว่า มาบูชา กันอย่าง จำนวนจำกัดยังมีอยู่พูดกันง่ายๆนะครับ หลายๆรุ่นนี่แทบจะหมดแล้ว นะครับรุ่นเดียวที่ยังมีอยู่และก็นะครับเพิ่งจะทำพิธีรับพระแม่รัศมีนะครับรุ่นนี้ครับ นะครับรุ่นเดียว พระพิฆเนศด้านหน้าพระแม่รัศมีนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังเขาเรียกว่าเหรียญหยดน้ำ นะครับ เหรียญสำเร็จสารพัดนึกและเหรียญนะครับรวยทรัพย์รวยโชคนะครับ นั้น เหรียญนี้เป็นเหรียญที่นะครับพราหมณ์ช้างตั้งใจทำมาให้ นะครับคนที่ศรัทธา พระพิฆเนศและพระแม่รัศมีนะครับ นั้นรีบครับ รีบครับ นะครับ ตอนนี้299นะครับ ตอนหน้า อีกไม่ กี่เดือน หรืออาจจะ ไม่ถึงปี2ปีนี้ นะคงจะมีราคาหลักหมื่น นั้นอยากจะฝากของดีๆนะครับ ไว้ให้คนดีๆที่ศรัทธา พลังของเทพ เอาไว้บูชา ให้ทั่วถึงกันสำหรับใครที่มีนะครับ มียานเทพจะมาฝึกพลังจักรวาลกับพ่อพราหมณ์ นะครับ โทรกันมาเยอะเหลือเกินนะครับบอกว่าเอ๊ะพ่อพราหมณ์ซีดีสั่งไปแล้วไม่ได้ที่อเมริกาจะฝากเงินยังไงจะติดต่อยังไงที่ต่างประเทศยังไงต่างจังหวัดยังไงนะครับ มี รายละเอียดนี้นะครับรายละเอียดเนี้ย ผมจะให้ขึ้นไว้นะครับ www.พราหมณ์ช้าง.com นะครับ มีรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับวัตถุมงคลของพราหมณ์ช้าง มหายาลา เขาบอกว่า คุณจะไม่ผิดหวัง นะครับ การันตีครับ โอมสีคนียาชัยนมหังสีคนียาชัยนมหังสีคนียาชัยนมหัง ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดไปด้วยเถิด